ผมโง่โดนอู่เบนซ์หลอก เพราะผมเชื่อใจไว้ใจ แต่แล้วผมก็จะจ่ายเงินนับแสนบาท นี่คือเรื่องราวในชีวิตของผมกับการ ลงทุนลงแรง ลงเวลา ศึกษาเรื่องรถเบนซ์มือสอง ทั้งซื้อทั้งขายทั้งซ่อม ซึ่ง เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมานี้ ผมก็ได้ซ่อมรถเบนซ์คันหนึ่ง ซึ่งมันเกียร์พังนะ ก็ ให้รถสไลด์เนี่ย เข้าไปที่อู่เลย ซึ่งอู่ก็ บอกว่าซ่อมได้ แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ย ผมก็ไม่ได้ ติดตามอะไรต่อ แต่สุดท้ายเนี่ย อู่ซ่อมเสร็จเขาบอกว่าซ่อมเสร็จแล้ว ผมก็แปลกใจเอ๊ะทำไมไม่มีการแจ้ง ราคาเลย ไม่เสนอราคาเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้อง โอเวอร์ฮอลหรือว่าต้องเปลี่ยนหรือว่าต้องซ่อมอะไรอย่างไรแต่เนี่ยคือพออู่ทำจบทุกอย่าง แล้วก็บอกว่าค่าใช้จ่ายประมาณเกือบ 70,000 ผมก็ตกใจเหมือนกัน มีเพจเกียร์มีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อะไรประมาณนี้ ก็เข้าใจได้ครับว่าการที่เรานั้น ไม่ได้ ขอใบเสนอราคาก่อน อาจจะเป็นฝ่ายผมที่ผิดนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่อูเบนทำแบบนั้นเนี่ย อูเบนก็ควรที่จะ เสนอราคาบอกลูกค้าหน่อย ซึ่งลูกค้าจะซ่อมไม่ซ่อมมันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าใช่ไหม คือแต่สุดท้ายผมก็ต้องจ่ายเงินให้เขานะก็ถือว่า จบกันไป แต่สุดท้ายพอเอารถไปใช้เนี่ยหลังจากนั้นน้ำมันเกียร์ก็เริ่มซึมอีก แล้วก็เอาไปเปลี่ยนที่อู่อื่น แล้วก็เจอว่า เหมือนกับ ไม่เปลี่ยนยางอ่างเกียร์อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะไม่ประทับใจเท่าไหร่นะการซ่อม รถเบนซ์กับอู่นี้ ในเคสนี้ผมก็เลยจะมาเล่าให้คนที่อยากจะซื้อรถเบนซ์มือสองหรือว่าซ่อมรถเบนซ์มือสองได้เข้าใจว่า ถ้าหากว่าคุณจะซ่อมรถเบนซ์ กับอู่เบนซ์อู่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะ หรือแม้กระทั่งศูนย์เบนซ์เนี่ย ให้เขาเสนอราคาก่อนซ่อม ย้ำผมจะพูดชัดๆให้เขาเสนอราคาก่อนซ่อมให้เขาเสนอราคาก่อนซ่อม แล้วในรายละเอียดเนี่ยให้รู้ว่า ใช้อะไร ยี่ห้ออะไรด้วย อะไรแท้ อะไร มือสองหรืออะไร OEM อะไรก็แต่ให้เขาเสนอราคามาให้มีรายละเอียดนะ คุณจะได้ไม่ ตกเป็นเหยื่อเหมือนผม ซึ่ง มันก็น่าจะช่วยคนที่กำลังจะซ่อมรถเบนซ์หรือจะซื้อรถเบนซ์ได้ เพราะการที่เสนอราคาก่อนเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะ รู้ว่า คุณจะซ่อมหรือไม่ซ่อมก็ได้ อะไรที่เขาเสนอราคามาคุณยอมได้หรือไม่ได้ คุณก็จะรู้ไม่ใช่เขาซ่อมไปแล้วเขามัดมือเราชกยังไงก็ต้องจ่ายแบบนี้เนี่ยมันไม่แฟร์ สำหรับ คนที่เป็นลูกค้านะซึ่งผมก็โง่ไปแล้วนะก็มาเล่าให้ฟังไม่อยากให้คนอื่นโง่ต่อ นี่แหละครับอีกเรื่องราวหนึ่งอย่างของ การศึกษาหาความรู้ของคนที่โง่ ผลิตรถเบนซ์ไม่เป็นสร้างรถเบนซ์ไม่เป็นซ่อมรถเบนซ์ไม่เป็นแต่อยากจะขี่เบนซ์มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ และวันนี้ผมก็ได้ เอาประสบการณ์เรื่องราวต่างๆในชีวิตเกี่ยวกับรถเบนซ์เนี่ยมาเล่าให้คนที่สนใจรถเบนซ์โดยเฉพาะคนไทยวัยเกษียณนะ ใน Facebook นาวินสุดชัยคนไหนที่ อยากจะได้ความรู้จากประสบการณ์จริงของการ ซื้อการใช้การขายการซ่อมรถเบนซ์คุณก็สามารถที่จะลองดูเป็นแนวทางได้ ใช้ วิจารณญาณในการ รับชมใช้วิจารณญาณในการ เชื่อหรือไม่เชื่อ นะอันนี้ก็ฝากไว้อันนี้ก็คือเกิดจากประสบการณ์ของผมเองโดยตัวของผมเองอาจจะไม่ตรงกับกูรูอาจจะไม่ตรงกับเซียนอาจจะไม่ตรงกับอู่ อันนี้ก็แล้วแต่ขอให้คุณเข้าใจว่า จากประสบการณ์ของผมเอง คนไหนนะที่อยากจะมาแขวะ มาพิมพ์คอมเมนต์มาโน่นมานี่เนี่ย คุณไปที่อื่นเลยนะ คุณไปที่อื่นเลยอันนี้คือพื้นที่ของผมนะถ้าคุณมาดีคุณก็ได้ไปต่อแต่ถ้าคุณมาคอมเมนต์แย่ๆ เหี้ยๆนะก็ไม่ต้องมานะครับ อันนี้ผมถือว่าผม แชร์จากประสบการณ์ของผมผมไม่มีส่วนได้เสียกับคุณ ถ้าคุณ ไม่ชอบผมคุณก็ไม่ต้องดูคอนเทนต์ของผม